สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ครับ เก้านาฬิกาเศษๆผมกับพันกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง ว่าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เดินทางไปที่ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดปทุมธานี หรือเดินทางไปที่กกต.ปทุมธานี เรื่องเดิมมีอยู่ว่าการหาเสียงเลือกตั้ง เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีและสอบจ.ปทุมธานี คุณพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งในนามกลุ่มคนรักปทุม ผมได้รับเชิญให้เป็น ผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้ง ให้มาปราศัยใหญ่เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาณ ลาน ลานบริเวณลานของโลตัส แถวฟิวเจอร์พาร์ค ปรากฏว่า หลังจากการเลือกตั้งผลการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบ ธันวาที่ผ่านมา คุณคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างได้คะแนนมาเป็นอันดับที่หนึ่ง คุณชาญพวงเพชรมาเป็นอันดับที่สอง ปรากฏว่าคุณชาญพวงเพชรได้ไปร้องต่อกกต.ว่าพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง และสอบจ.ในทีมของท่าน พร้อมกับกับผมทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง กล่าวเฉพาะผมแล้ว บอกว่าผมไปกล่าวร้ายโจมตีใส่ร้าย ป้ายสีให้เขาให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เบี่ยงเบนไปเลือกบุคคลอื่น ผมเรียนท่านผู้ชมว่า ผมไปปราศัยช่วยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างในนามส่วนตัว ผมเห็นว่า เมืองปทุมธานีจะต้องได้มีคนที่มีศักยภาพ มาทำหน้าที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายอบจ.สร้าง ปทุมธานีให้มีความเจริญ เพราะปทุมธานีเป็นเมือง ที่อยู่ติดกับกรุงเทพมหานคร อยู่ติดกับนนทบุรีอยู่ติดกับสมุทรปราการ อยู่ติดกับ จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นเมืองรอบๆมหานครด้วยกัน จะต้องได้ผู้ว่า จะต้องได้นายกอบจ.ครับประสานงานกับผู้ว่ากทมต่อไป ในการทำงาน คุณคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างเหมาะสมสำหรับจังหวัดปทุมธานี ผมบอกว่าต้องเลือกนักการเมืองที่มีวิสัยทัศน์ นักการเมืองที่มอง เห็น ว่าจะพัฒนาเมืองปทุมธานีไปอย่างไร นักการเมืองมีสองประเภทคือหนึ่ง เล่นการเมืองแล้วรวย สองรวยแล้วมาเล่นการเมือง อย่าเลือกนักการเมืองที่ไปทำมาหากินกับงบประมาณแผ่นดินงบประมาณของอบจ ถ้าผมมีสิทธิ์เลือกตั้งที่จังหวัดปทุมธานีผมก็จะเลือกคำรณวิทย์ ผมถูกร้องสามข้อหาครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่กกต.ปทุมธานีที่เลื่อน เลื่อนระยะเวลาให้พวกกับผมได้มีโอกาส ยื่นคำให้การแก้ข้อกล่าวหาของผู้ถูกร้องเลื่อนไปวันที่เก้ากุมภาพันธ์ครับเพราะว่าข้อกล่าวหาท่านท่านยาวเฟ้ยทีเดียวพวกผมมีความสุจริตใจในการหาเสียงเลือกตั้ง อีกประการหนึ่งก็คือว่าคุณคำรณวิทย์กับคุณชาญพวงแก้วนะครับคะแนนห่างกันเกือบ สามสี่ หมื่นคะแนนนะครับ สองแสนด้วยกันแต่ว่าห่างกันเกือบ สามถึงสี่ หมื่นคะแนน ผมคิดว่าการเลือกตั้งมีแพ้มีชนะครับ แพ้เป็นพระชนะเป็นเจ้าอาวาสดีกว่า ไม่ใช่ว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร จ้องทำร้ายทำลายกัน พวกเราผ่านเป็นนักกฎหมายคุณคำรณวิทย์เป็น ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมาก่อนย่อมเข้าใจกฎกติกาหน้าที่ดี จึงเรียนข่าวความคืบหน้าครับ ข่าวคืบหน้ากกต.จังหวัดปทุมธานีจะรับรองเมื่อไหร่หรือไม่จะรับรองคุณคำรณวิทย์หรือไม่จะรายงานให้ท่านที่เคารพนับถือ ทราบในโอกาสต่อไปไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมไม่หนักใจเลยครับเพราะเราปราศัยหาเสียงด้วยความสุจริตยุติธรรมตามกรอบของกฎหมายครับขอแสดงความยินดีกับคุณคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างไว้ล่วงหน้านะครับขอแสดงความเคารพต่อสิทธิในการเลือกตั้งทุกคะแนนที่ชาวปทุมธานีได้ลงคะแนนเลือกนายกอบจของท่านครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ